คุณเคยคิดไหมครับ ว่าวันหนึ่ง แต้มบัตรเครดิตที่คุณใช้จ่ายซื้อของในชีวิตประจำวัน จะสามารถเปลี่ยนเป็น Bitcoin ได้ ไม่ใช่แค่ Bitcoin นะครับ แต่ยังรวมถึง Ethereum และ XRP ด้วย ข่าวลือที่เคยพูดกันเล่น ๆ วันนี้มันกลายเป็นเรื่องจริงแล้วครับ และไม่ใช่ที่ไหนไกล แต่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่น ประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องเทคโนโลยี และนวัตกรรมทางการเงิน นี่อาจเป็นแค่จุดเริ่มต้นเล็ก ๆ แต่เชื่อผมเถอะครับ นี่คือสัญญาณของคลื่นลูกยักษ์ ที่กำลังจะซัดเข้าสู่วงการการเงิน และคริปโตเคอเรนซีทั่วโลก สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CryptoMan วันนี้เรามีข่าวใหญ่ระดับโลกมาเจาะลึกกันครับ ลองจินตนาการตามผมนะครับ ทุกครั้งที่คุณรูดบัตรซื้อกาแฟ เติมน้ำมัน หรือช้อปปิ้งออนไลน์ แต้มสะสมที่เคยแลกได้แค่ส่วนลดร้านอาหาร หรือแก้วน้ำพรีเมียม ตอนนี้มันมีค่าเทียบเท่ากับสินทรัพย์ดิจิทัลระดับโลก นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริง กับผู้ถือบัตรเครดิต A+ ในญี่ปุ่นครับ คำถามคือทำไมต้องเป็นญี่ปุ่น ทำไมต้องเป็นตอนนี้ และที่สำคัญที่สุด เรื่องนี้มันจะส่งผลกระทบอะไรกับเรา นักลงทุนคริปโตทั่วโลกบ้าง วันนี้คริปโตแมนจะพาทุกคนไปดำดิ่งสู่เบื้องลึกเบื้องหลังของข่าวสะเทือนวงการนี้กันครับ สำหรับใครที่อยากได้เนื้อๆก่อนเลยนะครับ สรุปง่ายๆคือ บริษัท A+ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มธนาคารยักษ์ใหญ่ SBI Shinsei Bank ในญี่ปุ่น ได้จับมือกับ SBI VC Trade ซึ่งเป็นกระดานเทรดคริปโตในเครือเดียวกัน ประกาศให้ผู้ถือบัตรเครดิต A+ สามารถนำคะแนนสะสมที่เรียกว่า A+ Points มาแลกเป็นเหรียญคริปโตได้ 3 สกุลหลัก คือ Bitcoin Ethereum และ XRP ครับ นี่คือครั้งแรกของโปรแกรมสะสมคะแนนบัตรเครดิตในญี่ปุ่นที่ทำแบบนี้ได้ มันคือการเชื่อมโลกการเงินเก่า หรือ TradFi เข้ากับโลกการเงินใหม่ หรือ DeFi อย่างเป็นรูปธรรมที่สุดเท่าที่เคยมีมา เอาล่ะ เกริ่นมาขนาดนี้แล้ว ไปเจาะลึกกันเลยดีกว่าครับ การจะเข้าใจความสำคัญของข่าวนี้ เราต้องรู้จักผู้เล่นหลักกันก่อนครับ ส่วนที่ 1 ผู้เล่นในสนามนี้คือใคร A+ ไม่ใช่แค่บริษัทบัตรเครดิตโนเนมนะครับ แต่เป็นบริษัทในเครือของ SBI Shinsei Bank ซึ่งเป็นธนาคารยักษ์ใหญ่ในญี่ปุ่น มีฐานคู่แข่งมหาศาล SBIGroup หรือ Strategic Business Innovator Group นี่คือตัวจริงเสียงจริงครับ SBI คือกลุ่มทุนการเงินและเทคโนโลยีที่ทรงอิทธิพลที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชีย นำโดยคุณโยชิตกะคีตาโอ ผู้ที่แสดงจุดยืนชัดเจนมาตลอดว่า เชื่อมั่นในเทคโนโลยีบล็อกเชนและคริปโตเคอเรนซี โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับ XRP SBI VC Trade นี่คือ Exchange คริปโตของกลุ่ม SBI เองเลยครับ การทำธุรกรรมจึงเกิดขึ้นภายใน Ecosystem ของตัวเองทั้งหมด ปลอดภัยและควบคุมได้ พอจะเห็นภาพไหมครับ นี่ไม่ใช่การจับมือกันแบบฉาบฉวย แต่มันคือยุทธศาสตร์ของกลุ่มทุนขนาดใหญ่ ที่วางแผนมาเป็นอย่างดี เพื่อสร้างระบบนิเวศทางการเงินที่ครบวงจรของตัวเอง ส่วนที่ 2 ทำไมถึงเป็น BTC ETH และ XRP Bitcoin คือ BTC คือทองคำดิจิทัล คือพี่ใหญ่ที่ทุกคนต้องมี เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ใช้งานใหม่ ETH Ethereum คือราชาแห่ง Smart Contract และ DeFi การมี ETH เป็นตัวเลือก แสดงให้เห็นว่า SBI มองไกลไปถึงโลกของแอปพลิเคชันกระจายศูนย์ หรือ DApps และ XRP และนี่คือดาวเด่นของงานนี้ครับ ความสัมพันธ์ระหว่าง SBI และ Ripple บริษัทผู้สร้าง XRP นั้นลึกซึ้งมาก SBI เป็นพันธมิตรรายใหญ่ที่สุดของ Ripple ในเอเชีย การใส่ XRP เข้ามาในโปรแกรมนี้ คือการประกาศศักดา และผลักดันการใช้ XRP ในระดับ MassAdoption อย่างชัดเจนที่สุดครับ ส่วนที่ 3 เกมนี้ SBI ได้อะไร และมันจะเปลี่ยนโลกการเงินได้อย่างไร On-ramp ผู้ใช้งานใหม่มหาศาล นี่คือวิธีที่ดีที่สุดในการดึงคนธรรมดาทั่วไป ที่อาจจะกลัวความผันผวนของคริปโต ให้เข้ามาสัมผัสโลกนี้แบบไม่มีความเสี่ยงครับ เพราะแต้มพวกนี้ได้มาฟรีๆจากการใช้จ่ายอยู่แล้ว เมื่อคนหลายล้านคนมีเหรียญคริปโตอยู่ในมือ ก้าวต่อไปคืออะไรครับ ก็คือการเริ่มเทรด การเริ่มศึกษา DeFi และนั่นคือลูกค้าในอนาคตของ SBI VC Trade นั่นเองครับ สร้าง use case ที่จับต้องได้ ที่ผ่านมาเราเถียงกันตลอดว่าคริปโตเอาไปทำอะไรได้บ้างเหรอ นี่คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดครับ มันเปลี่ยนคะแนนสะสมที่มูลค่าเสื่อมลงทุกวัน ให้เป็นสินทรัพย์ที่มีโอกาสเติบโตในอนาคตได้อย่างเป็นรูปธรรม นี่คือการปฏิวัติแนวคิดของ Loyalty Program ทั่วโลก Dominate ตลาดญี่ปุ่น ในขณะที่ธนาคารอื่นยังลังเล SBI ได้กระโดดลงมาเล่นในสนามนี้เต็มตัวแล้ว ด้วยฐานลูกค้าที่มีในมือ การเคลื่อนไหวครั้งนี้จะสร้างความได้เปรียบมหาศาล กดดันให้คู่แข่งต้องปรับตัวตาม และอาจทำให้ SBI กลายเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมการเงินดิจิทัลของญี่ปุ่นไปเลยครับ ข่าวนี้ทำให้ผมมีคำถามที่อยากจะชวนทุกคนมาขบคิดกันต่อนะครับ คำถามที่ 1 นี่คือจุดเริ่มต้นของ Bank Coin War หรือไม่ เมื่อ SBI เริ่มแล้ว คุณคิดว่าธนาคารยักษ์ใหญ่อื่น ๆ ในญี่ปุ่นอย่าง Mitsubishi UFJ Mizuho Sumitomo Mitsui จะอยู่นิ่งเฉยได้หรือไม่ เราอาจจะได้เห็นสงครามการแย่งชิงลูกค้าด้วยโปรแกรมคริปโตที่ดุเดือดกว่านี้ในอีกไม่ช้า และมันอาจจะลามไปทั่วโลกก็ได้นะครับ คำถามที่ 2 Loyalty โปรแกรมแบบเดิม ๆ ถึงกาลอวสานแล้วหรือยัง คุณยังอยากแลกแต้มบัตรเครดิตเพื่อเอาแก้วน้ำหรือตั๋วหนังอยู่ไหม ในเมื่ออีกค่ายหนึ่งให้คุณแลกเป็น Bitcoin ได้ นี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่บีบให้ทุกธุรกิจ ตั้งแต่สายการบิน ห้างสรรพสินค้า ไปจนถึงร้านกาแฟ ต้องหันมามองคริปโตเป็นรางวัลอย่างจริงจัง คำถามที่ 3 จะเกิดอะไรขึ้นกับมูลค่าเหรียญ ลองคิดดูเล่น ๆ นะครับ ถ้าผู้ถือบัตร A+ หลายล้านคน ตัดสินใจแลกแต้มเป็น XRP พร้อมกัน มันอาจจะไม่ได้สร้างแรงซื้อที่มหาศาลจนราคากระโดดทันที แต่มันคือการสร้างฐานผู้ถือครองที่ใหญ่ขึ้น และกระจายตัวมากขึ้นชัดเจนที่สุด ซึ่งในระยะยาวแล้วนี่คือปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งมากสำหรับทุกเหรียญครับ และคุณล่ะครับ คุณคิดว่าเรื่องนี้จะส่งผลกระทบในมุมไหนอีกบ้าง ลองคอมเมนต์คุยกันข้างล่างนะครับ ผมอยากอ่านมุมมองของทุกคนจริง ๆ และนี่ก็คือการเจาะลึกข่าวใหญ่ที่ญี่ปุ่นในวันนี้ครับ จะเห็นได้ว่านี่ไม่ใช่แค่ข่าวเล็กๆ แต่เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ ที่แสดงให้เห็นถึงทิศทางของโลกการเงินในอนาคต ที่เส้นแบ่งระหว่างการเงินแบบเก่าและแบบใหม่กำลังจะเลือนหายไปทุกที นี่คือสิ่งที่ช่องคริปโตแมนของเราพยายามจะทำครับ คือการมองให้ทะลุข่าวรายวัน แล้ววิเคราะห์ให้เห็นถึงภาพใหญ่ และผลกระทบในระยะยาวที่จะเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนในวงการคริปโต สำหรับวันนี้คริปโตแมนต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ